สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้นะครับจะทำอาหารแหละแต่เกิดเหตุการณ์ด่วนครับ ดูน้องครับ โอ้โห กำลังล่าหนูล่างูใหญ่ครับเมื่อกี้คือเหมือนว่าเมื่อกี้นะครับมีหนูนะผม มันมาต้นน้องมองเห็นนี้แล้วโอเล่มันได้ได้กลิ่นนะนุ่นๆมันก็เลยตามล่าครับผมแต่รับรองว่าไม่น่าใช่พวกงูหรอกครับเพราะว่ามันลงดินไปแล้ว โอเล่ก็นั่งเฝ้าด้วยครับ เอาเป็นว่าเรามาทำอาหารก่อนดีกว่าครับส่วนถ้าน้องล่าได้เมื่อไหร่ค่อยดูก็ได้นะผม โอ้โหดูดูดิ ถ้าเป็นงี้ทั้งวันก็ไม่ทำอาหารนะครับมาไม่คุยเยอะแหละมาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ผมทำเมนูอะไรครับผมโดยวันนี้นะครับเมนูเด็ดอีกแล้วนั่นก็คือ มะกะโรนีไก่ครับผมเฮ้ย ไม่ใช่ไก่เป็นไส้กรอกครับกับหมูครับผมไม่ใช่ไก่ครับ มาดูดีกว่าครับว่าวันนี้วัตถุดิบหลักของเรามีอะไรบ้างเฮ้ยวัตถุดิบหลักผิดผิดผิดอย่างแรกผม เป็นมะกะโรนีครับผม ซอส เกลือ แล้วก็อันนี้เลยนะพาเซ่กับออยกาโน่ครับผมมะเขือเทศครับหอมใหญ่กระเทียมแล้วก็น้ำมันนะผมจริงๆเนี่ยตัวน้ำมันเราจะใช้พวกมะการีนมะการีนกับน้ำมันมะกะเนยก็ได้ผมเลือกเอาแต่ว่าเนื่องจากผมขี้เกียจหาซื้อนะครับก็เลยเอาน้ำมันที่มีในบ้านแหละ นะมาดูวัตถุดิบหลักดีกว่าครับไส้กรอกของโปรดผมเลยครับผมแล้วก็หมูสับครับโอ้ยไม่พูดเยอะแล้วครับ เจ็บคอ เริ่มมาดีกว่า สวิตช์ออน ลืมเสียบปลั๊ก เรียบร้อยผม มาแล้วนี่ขนาดแค่ตั้งน้ำนะครับเนี่ยยังไม่ทันได้ทำทรงทำซอสเลยครับโอ้ยมาเร็วจริงๆหมาเรา ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับผมเราก็จะใส่เกลือนะครับแล้วก็น้ำมัน
ใส่ทำไมช่างไปใส่ทำไมเชฟ
เมื่อกี้เหรอก็ที่ต้องใส่เนี่ยไม่เส้นมันติดนะครับผม
อ่าใส่
ไม่ใส่ก็เส้นติด
อ่าใส่เกลือนะครับ
เกลือผมเกลือก็ จะเอาแค่ไม่เยอะมากครับผม
จากนั้นก็ใส่
น้ำมันนะผม
น้ำมันเลยครับใส่เลยครับ
น้ำมันเราจะใส่ประมาณสองช้อนนะครับ ไม่ช้อนนะผมใช้นี่แทน
ทัพพีตักนะฮะใส่ลงไปนะครับอ่า
หนึ่งครับ สองครับ
เพื่อให้เส้นมันไม่ไม่ไม่ติดกันนะครับ
เส้นไม่ติดครับ แล้วก็ใส่เส้นนะครับผมเส้นเนี่ยเราก็จะใส่เอาแค่พอกินนะ ทำมาตอนต้มเส้นพาสต้าครับผมคอยกวนนะครับ
หัวเส้นนะครับ
เราต้องคอยกวนไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เส้นของเราก็ใช้ได้นะครับผมมาดูดีกว่า เนี่ยผม
โอ้
อ่าเราตักขึ้นมาให้ดู
โอเค
ก็คือพอเส้นได้ที่นะครับเราจะรู้ทันทีนะครับผมว่าเส้นมันจะนุ่มนะครับมันจะไม่ค่อยแข็งแล้ว
อ่ะ
ครับผม ก็จะเอาตักนะครับผมนะครับไปพักไว้นะผม รอนายอ้วน แผบอะไร น้ำหยดใส่อ้วน โอ้ยโอ้ยร้อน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  น้ำหยดเมื่อกี้ผมน้ำหยดใส่น้องไปสองหยดนะฮะ น้ำร้อนนะผมเป็นไรไหมเล่ น้องเป็นไรไหม
<laughs> ตกใจไม่โดนหรอกตกใจ เออน้ำลายไหล
ไม่เข็ดจริงๆมีคนไม่เข็ดครับ
<laughs> อ่ะต่อ
เอาละครับเรามาเริ่มทำกันต่อเดี๋ยวครับผม ในขั้นตอนการทำซอสนะครับผมเราจะเริ่มจากการผัดหอมและกระเทียมนะครับซึ่งในการผัดเนี่ยเราต้องเริ่มจากน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่ใส่หอมครับ ไม่ต้องรอน้ำมันเดือดนะครับผมใส่หอมได้เลยครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ผัดเรื่อยๆจนกว่าปกติครับเราจะผัดจนหอมจากนั้นนะครับเมื่อ กระเทียมเริ่มหอมครับแล้วก็ใส่หมูครับผมรีบใส่ครับก่อนมันจะไหม้ ติดกระทะนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศต่อนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ซอสนะครับผมสองช้อน
อันนี้ซอสของอ่าสปาเกตตี้โดยตรงเนี่ย
ซอสสปาเกตตี้ครับผมเราจะมาใช้แหละ
อ่า
ผมตอนนี้เดี๋ยวยังไงค่อยใส่เพิ่มไปหลังก็ได้ครับตอนนี้ใส่เท่านี้ก่อน
เดี๋ยวนี้นี่ก็แซ่บแล้วกินกินเพียงกินนี่นะ
แซ่บแบบกลิ่นกลิ่นแซ่บมากตอนนี้
อืม
แล้วก็ใส่ซอส อีกนิดนึงก็ได้ครับผม จากนั้นเราก็จะใส่ปรุงรสนะผมด้วยเกลือแล้วก็พวกพาสเล่นะครับผมเริ่มจากเกลือก่อนเลยเกลือเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราใส่ไปแล้วครับตอนต้นคลิปเลยช่วงต้นน้ำ
อืม
เราใส่ต้องเยอะมากครับผมแค่ปรุงรสชาติเฉยครับ แล้วก็ใส่ ออริกาโน่ใช่ไหม อันนี้ออริกาโน่ครับผม
อันนี้พัดใส่อะไรเนี่ย
พาสเล่ครับ
ต่อไปพัดเล่นะครับเฮ้ยเชฟไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
ฮะ มันมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรของเชฟเชื่อเชฟเด้
โอ้โหไม่ทุกงาน
มันมันจะต้องได้กลิ่น smoke ครับอันนี้เป็น มักกะโรนีสูตร smoke ครับผมจากนั้นนะผมก็ใส่ไส้กรอกกับเส้นนะผมเริ่มจากไส้กรอกก่อนเนาะเอ้ยล่วง ใส่ไส้กรอกครับผม ไปคลุกกับซอสนะผม ที่เราใส่ไส้กรอกทีหลังเพราะว่ามันสุกมาแล้วนะผมเราใส่ทีหลังก็ได้ มีผู้ช่วยมาช่วยหน่อยนะครับเพราะว่าเชฟมือไม่ว่างแล้วขอมาเส้นมักกะโรนีใส่แล้วครับผม
ใส่เลยนะครับ
ครับผม เทเลยครับเทเลยครับ ผมว่า เส้นเราเยอะไปหน่อยนะครับเนี่ย
เลอะเลอะเละเละอีกแล้ว
โอ้ย ไม่เป็นไรครับมันเส้นเส้นมันเยอะครับเส้นมันเยอะครับเชฟเชฟต้องใช้สองอันครับเส้นมันเยอะเกินครับ
เละทุกงานเละทุกงานเละทุกงาน เละไหมโอเล่เละทุกงานใช่ไหมลูกเละทุกงาน
ไว้ขนาดหมายังไม่เข้าข้างเลย
อืม
ชีวิตนี้เหลืออะไรบ้างวะเนี่ย ตอนนี้ครับผม เส้นเราเยอะมากครับเราก็มีโอเล่มาเริ่มมาตอมนะคือไม่ไหวครับผม
เฮ้ยโอเล่โอเล่มาเก็บตกแล้ว
เส้นมันเยอะโอ้ยลงไปแล้ว
ดูดิโอเล่เก็บตกที่หกครับโอเล่สอย
เส้นมันเยอะเกินครับ โอ้ยเส้นมันเยอะเกินจริงครับเนี่ยเชฟต้องใช้สองอันนะงั้นเชฟไม่ไหวครับ
ก็ทำทีแบบอะไรนะกินทั้งบ้าน
อันนี้คือกะอิ่มอย่างพรุ่งนี้ฮะ
ครับผม
แก๊งนี่แหละตอนนี้ก็เริ่มได้ที่นะครับเราจะเริ่มชิมก่อนนะ ขอขอช้อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชมเดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้
ฮะผมผมชิมผมชิมสิ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมสิเอา
เดี๋ยวนะครับ ต้องชิมให้ครับ
เป็นไง
อืม เติมเกลือหน่อย
เป็นไงเชฟเชฟขอชิมมั่ง นะผม
เติมเกลือหน่อย เติมเกลือหนึ่งนะพริกเกลือเกลือ
เชฟว่าไหนนี้ดีกว่า
อืม
มัน
นะ
เริ่มเค็มแล้วขาดเปรี้ยว
เดี๋ยวต้องเติมซอสนะเพราะว่าเส้นเราเยอะเกินไป นะครับ ปรุงนิดนึง โอเล่ว่าไง <laughs> โอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยงมาโอเลี้ยงมาแล้วโอเลี้ยงมาแล้วเอาละครับเอาละครับโอเลี้ยงก็มาแล้วครับ
อ่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
ปิดปิดดิ
ตัดตัดตัด
อืม
จะเริ่มชิมนะผม แต่ขั้นตอนการชิมเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ เราเริ่มชิมกัน
อันนี้ของผู้ช่วยครับผม แต่นี้ของเชฟนะครับ
แล้วของโอเล่
ของเล่เดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังอะเราชิมก่อน
เราต้องเอามา
ต้องเชียวชาติให้น้องครับผมน้องเขาจะได้แบบอุ้ยอร่อยจังเลยเนี่ย
ก็คงจะไม่ไม่เผ็ดมากนะ
ไม่เผ็ดมาก
จริงๆเขาก็มีใส่พริกอ่าสไปซี่ใช่ไหม
เราไม่มีครับ
แต่มันมันจะเผ็ดไป
บ้านเรามีแต่พริกป่นอ่ะเราไม่มีเขานะมีแต่พริกป่น
อ่า
ชิมครับ
อืม พอ เราเพิ่มซอสไปนะ ความเปรี้ยวความเค็มมันมาเลยเพราะว่า เส้นเราเมื่อกี้ใส่เยอะเกินไป ทำให้สูตรที่เราใส่มันไม่พอ พอเติมซอสไปอ่ะพอดีเลยแซ่บ จำจำอืม อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อืม
อะไร
นี่ครับ
เฮ้ยคือของพี่
มาแล้วครับ เชฟอ่า ต้องต้องต้องแบ่งน้องเหมือนเดิมใช่ไหม
แบ่งนะแต่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ฮะ
มาแล้วมากดดันนะครับมากดดันนะครับ
แต่แต่เชฟแต่เชฟซอยอยู่ฮะเองก็ใจเย็น
อืม
อืมให้ดม
ดูสายตาดูสายตา
เฮ้ยให้ดมไปเลย
ดูสายตาครับ นี่นะครับผ่านไหม ดูนะครับว่าผ่านไหม อือหือ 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 ตัวนี้ก็กินเนื้อทำอร่อยเหมือนกันนะครับอืมเมนูนี้ถือว่าผ่านนะครับ